โอ้นี่เอาหำถือกอยู่ตัวนี้ โอ้ตายแล้วตายแล้ว
ฮะ
ตายแล้ว
ตัวใหญ่บ่
โอ้ นี่ครับ เอาอีกแล้วบ่วงหลังแรกหมานอีกแล้วบาทที่นี่ อย่าว่าหมานตั้งหลังแรกอีกเด้อนี่ นี่
โอ้ตัวใหญ่อยู่ครับ
โอ้
ตัวใหญ่อยู่
นี่ครับ โอ้ดึงจนขาดจมเลยครับบานสิอยู่ให้บ่น้อบาน
โอ้ถือบน
ถือบ่ปลาใหญ่บ่
โอ้ปลาใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปเอาสวิงก่อน
ปลาใหญ่มันขวางอยู่ข้างล่าง
มันสิบ่ได้มุดบ่
โอ้ใหญ่ใหญ่ ดึง หยุดหยุดเลย
โอ้
ดีครับ
สวัสดีครับผม
มายามไอ้ เบ็ดปลาอ่าครับเลาะเบิ้งบ้วงหนูพร้อมครับ
มื้อนี้ มื้อนี้พานหำพามายามเบ็ดปลาครับ โอ้ทางลงก็สั้นเลยพี่น้องเอ้ย ใส่อยู่ในบุงทำบุงยั่งนี่แหละครับ ทั้งบ่วงทั้งเบ็ดมื้อนี้ โอ้ มันลงมาในนี่กัน
ใส่เงียปลากระเดือดไว้ครับ
โอ้ ลงมาในนี่ก็มืดเป็นตาย่านอยู่เลย นี่ครับลอดไปน้ำบุงน้ำเฟื่อยก่อนครับส่วนสิสอดฮอดหม่องเบ็ด อ๋อ เบิ่งเบ็ดปลาก่อนบ่เอาหำ เขาเลยไปเบิ่งเบ็ดปลาก่อนบ่
ใช่เป็นทางผ่านอยู่ดอกบัว
โอ้ซุมบ่วงก็มีอยู่ทางผ่านบ่แต่ว่าบ่วงเพิ่นมาดักไว้ผู้เดียวครับหม่องนี้ บ่ได้มานำ โอ้ หยังบ่วงบ่โอ้จะร้อน
แนวลงน้ำก่อนครับหาเทื่อพ่อปลา
เทื่อถือกปลาเพิ่นว่า เอ้า
ถือปลาได้ลงเอา
ว่าเป็นเพิ่นหมุนเอาหนู อะยังไปลุ้นกันเด้อครับยังฮอดกันเด้อบาดนี่ ใกล้ฮอดหม่องเบ็ดแล้วครับบาด เพิ่นว่าใส่บ่วงไว้นี่สองหลังครับโอ้นี่เอาหำถือกอยู่ตัวนี้ โอ้ตายแล้วตายแล้ว
ฮะ
ตายแล้ว
ตัวใหญ่บ่
โอ้ นี่ครับ เอาอีกแล้วบ่วงหลังแรกหมานอีกแล้วบาทที่นี่ อย่าว่าหมานตั้งหลังแรกอีกเด้อนี่ นี่
โอ้ตัวใหญ่อยู่ครับ
โอ้
ตัวใหญ่อยู่
นี่ครับ โอ้
เออ
หมดเด้อหมดกำลังเจาะมันแหละ
หมดสมหมดสมบ่ โอ้หมดสมหมดหยัง
มดแดง โอ้นี่ใหญ่ๆ นี่
ตายแล้วครับ
อืมเขาก็หลังเลขเนาะบัดใด
ถึกแล้ว
ผมยางออกมาก่อนเพราะว่าสิดักบ่วงเพิ่ม
โอ้หมดกัด
ได้แล้วครับ โอ้หมานแล้วครับมันนี่เป็นสัญญาณที่ดีแล้ว
อ่ะหนึ่ง้แต้มครับ
โอ ใหญ่แล้วตัวนี้ ขัวอิ่มแล้วครับ
<laughs>
เอา
หมานคือเก้ามื้อนี้ครับ
โอ้เคยคนเคยหมานกับหมานคือเก่าแล้วเนาะ โอ้หลังนี่ก็บ่ต่ำ ยังดังโคกขวกตะกะเตียนบ่ ว่ามันเสียงหนู นี่ก็บ่ต่ำอีกบ่วงก็ได้ เอาลองซองเบิ่งเบ็ดปลากันนะบาด เบ็ดปลาก็อยู่ในน้ำยั่งพุ่นล่ะครับ
บ่วงก็บ่ทันเบิดหรอกครับเบิ่ง มาใกล้หม่องเบ็ดแล้วก็เลยเบิ่งเบ็ดซะก่อน
โอ้ ดินดาวดาวอยู่เหงื่อครับบ่แม่นปลาถือเบ็ดเด้ ใช่เหงื่อปลากระเดิด โอ้
ถือบ่นอน ผู้อยู่ฟังพุ่นก็มี
พุ่นครับเบ็ดอยู่กลางน้ำพุ่นละ เบ็ดคันคือสิกู้เอาเลยล่ะเบ็ดคันสี่หาหลังอยู่นี่ โอ้เผือกนี่บ่ถือครับเผือกนี่สิบหลังโอ้ยบ่แม่นสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดหลังครับ บ่มีหยัง รุ่นเผือกนี่เด้อครับบาดนี้ มีหยังบ่ บ่ตุ่มตุ่มให้บ่ ยามมื้อเช้าออกมาหาอยู่หากินครับผม <coughs> แต่ว่ามื้อนี้ <coughs> ออกมาสวยจังหน่อยครับ เพราะว่ามันทรงหนาวๆครับ <coughs> เพื่อมันถือปลาก็ ยังสิลงเอาแน่ เงียบมิดซีรีครับ ปลากระเดิดก็ยังลอยแดงแดงดองแดงอยู่
เดี๋ยวพอทิ้งเนาะ ฟังพุ่นเด้
โอ้ยไม้นี่คืองามแต่มันไม้หยังนี่ คือโค้งงามลงน้ำแต่นี่
ฟังพุ่นมีเกียรติย้อนบ่
คือจะ บ่ ธรรมศาสตร์บ้านเฮาครับผม นี่ครับไม้ เป็นแต่มานั่งกินข้าวปลาดีขนาดครับอยู่นี่นั่งตกเบ็ดก็ เป็นแต่ดีอยู่เนี่ยไม้ มีไม้ให้นั่งชมวิวพร้อม นี่ อันนี้มันล่มมาเองธรรมชาติครับ โอ้มันเป็นหากไม้ตัวนี้เนาะ
เอออันน้ำ
น้ำพัดมาตัวนี้
น้ำน้ำแจ้งมา
นี่ครับมันเป็นหากไม้หากไม้ยังคือยาวครับแต่ว่า
น้ำแจ้งมาแล้ว ถ้าเงาไม้มาพร้อม
คือสิบ่แม่นไม้ตะเคียนดอกเนาะเป็นไม้ตะเคียนเพิ่นคือสิมา เอาไปไว้วัดแหละ
ไม้หยังบ่บ่รู้จัก
ไม้อันนี้คันไม้นี่แช่น้ำมันอยากผุบ่แม่นไม้ตะเคียนดอก โอ้ นั่งเบิ่งพานหำยามเบ็ดกันนะเป็นตะนั่งดี เงียก็ยังลอยอยู่ครับบ่ถือบ่สำเร็จ สงสัยสิได้รุ่นบ้วงหนูล่ะกับเบ็ดเผือกสนพุ่นอีก ต้องไปรุ่นกันอีกเทื่อนึงครับ อยู่ห่างกันเติบอยู่ชั่วสิย่างฮอดบาด โอ้เก็บกู้ เก็บกู้แต่เบ็ดคันครับมันเบ็ดเบ็ดคันหาหกหลัง หมื่นมาใส่มันบ่เห็นเบ็ดสองหลังครับ สงสัยสิแม่นปลาดึง
ปลาดึงไป
ลุงน้อยเพิ่นแนะนำว่า อย่า เอาไปใส่ให้มันเสียดายของเพิ่นว่าสงสัยปลาดึงล่ะเพิ่นว่า อันนั้นคือเป็นสีดึงสีแห้งๆปลากระเดิดหรือปลาหยังหลังแรก
ขั้นมันสั่นเนาะ
หลังสุดท้าย มันคือเป็นสีแห้งๆ
นั่นแหละ
มันปลา มันปลาเหยี่ยเฮาบ่
เนี่ยปลา อัน เดี๋ยวเปียกที่ย้อนเลยครับ
เปียกมันมันถือมันดุบดุบหล่นจิ เอ้าพุ่นละไปรุ่นทางพุ่นปลากระบอนอยู่คือบ่กินเบ็ดเฮาบ่ มองนี่เพียกเบ็ดบ่เห็นครับ เห็นแต่อันสนมันมันจมลงในน้ำมันครับ สงสัยที่ถือปลาละขาดครับ แค่สงสัยก่อนครับนี่เพราะว่า เพียกนี่สิใส่ร้อยเขินไว้ ครับ
ลงเบิ่งก่อนครับ
พานหามลงรุ่นเบิ่งกันเด้อครับ เมื่อวานนี่เบ็ดหายสองหลัง มาใส่ พานหามลงไปแล้วครับ โอ้มันนี่เอาจนร้อนมาอันเดียวซ้ำบาน โอ้ เฮาบ่ได้ถุงแยงมาซ้ำบ่ฮะ
บ่
ถุงแยงก็บ่ได้เอามาบาด นี่เห็นแต่สนเสียกเบ็ดครับ อันนี้มันสายน้อยบ่เอาหำ
สายใหญ่อยู่ แต่สายกลางน่ะสาย
โอ้ดึงจนขาดจมเลยครับบานสิอยู่ให้บ่น้อบาน
อู้ถือบน
ถือบ่ปลาใหญ่บ่
อู้ปลาใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปเอาสวิงก่อน
ปลาใหญ่มันขวางอยู่ข้างล่าง
มันสิบ่ได้มุดบ่
อู้ใหญ่ใหญ่ ดึง หยุดหยุดเลย
โอ้เฮาสิเอาได้บ่ล่ะ เดี๋ยวเฮาขึ้นไปเอาสวิงก่อนเนาะซั่น
เออ
ไปสวิงกับจอลอนอีกก็เด้อครับ
ส่วนพญาเนี่ยมาทำแต่ผู้เพิ่นมุดน้ำได้
ใหญ่บ่
คิดว่าไงปลาค้าวหรือปลาหยังบ่จัก
โอ้
คือคือ
ครับบ้านนี้ก็สิขึ้นไปเอาจนร้อนซะก่อนแล้วครับเพอรุ่นเพียขาดนี่คิดว่าใหญ่อยู่พันหำเพิ่นว่า เอ้า ยังมาลุ้นกันเด้อครับเดี๋ยวขึ้นไปเอาอุปกรณ์ก่อน
โอ้ดึง สู่มือ สู่มือแห้งขนาด
นักของบ่
ต้องติดของว่างช่วงนี้ละ ของหักใหม่ว่าจาก
เดี๋ยวผมขึ้นไปเอาสวิงกันเด้อครับบาดนี้บ่ได้เตรียมการมาครับแต่เก่ามันก็ บ่ซัวสิถึกเนาะครับบางเทื่อมันก็เพียกลอยอยู่
ปลาใหญ่ครับ
เอาไปเอาสวิงก่อนครับผม
ปลาใหญ่ครับกำลังลงเอาปลาอยู่ <laughs> จักปลายังเพิ่นว่าดินแห้งแล้วพ่อใหญ่นิ้วเพิ่นว่า
โทรเอิ้นเถาเตรียมเอาซอยครับจักสิใหญ่บ่ใหญ่ มันอยู่ในน้ำเนาะ
มนตรีโทรเอิ้นพ่อมาเอาซอยว่าซั่น เพียด
เผือกมันขาดครับ
เพียดขาดเลย มาลุ้นกันตัวใหญ่บ่
เป็นตอนเดียวสมองมันจับบ่ มาเบิ่งก่อนมาจับมันจะล้วนเลย เอาไปเลย พอมันมุดลงเบิ่งเหรอครับ
ลุ้นกันครับ
เอาเลย
โอ้ยเห็นตัวแล้ว มันเป็นเกี้ยใหม่อะเนี่ย มาจะรอด
จับเปียกไว้ให้
มันเป็นเกี้ยใหม่อะเนี่ย
โอ้เอาได้ปะเนาะพี่น้องเอ้ย มันเป็นกองไม้ครับอยู่นี่
อืมส่งไงล่ะ โอ้ยมันรุดแล้วผมว่า เข้าเวทขาด เข้าเวทขาดนี่ เข้านี่ก็ขาด มันฟืดไปเดียว
โอ้ยจะพอไปซูนแห้งโผด
ว่าเลยฮะ
หลุดแล้วครับพี่น้องบ่ได้ซ้ำบาดนี่ <laughs> โอ้
พูดไปเดียวว่ามันขาดบ่แม่น มันสิกินด้วยแก้มปากข้างนอก
ปลาสิเอาตัวใหญ่ๆบ่แม่นครับบ่ได้เห็นตัวปลาซ้ำหลุดแล้ว
โอ้ย
เศร้าหยุดเลยบ่
ไปแล้วเปียกมาแล้ว
โอ้
ไม่ได้ส่วนเปียก
เสียดายเด้อครับมึง
หลุดแล้วครับเว้ย
โอ้
มันกินบ่เลิกจน
บ่ได้เอาแต่หมวกลงไปแท่งซาวเนาะบางหัน
โอ้เสียดายครับเสียดาย ว่าสิมันๆแล้วโอ้
โอ้ยแต่มันมันเป็นเขี้ยไม้ว่างันเศร้าบ่ถึงเข้ามันมัน ถึงแห้งเลยปล่อย ปล่อยมาจับวันนี้มืดบ่เดียวมันหลุดจ้อย มันบ่ได้อยู่เลิกมัน
มันเป็นกองไม้เป็นกองไม้กองหนึ่งเลย
ขาดครับ หลุดเลย
โอ้บ่ได้กินหรอกครับมื้อนี้ โอ้เซ็งเซ็งเซ็ง
โอ้เสียดายครับ
ว่ามันสิวางสามโลบ่ได้ฟังมัน
เนี่ย
ปลาตัวใหญ่ดอก
ดึงบ่
พอว่าย่านมันประมาณสามโลอยู่มันดึงแห้งครับ
เพิ่นว่า
ดึงจนเลยว่างเปียกเลย
แสดงว่าปลาค้าวได้นี่เนาะ
อ่า
ถ้ามันแห้งๆ
เป็นเปียกว่าขาดจะมีโอกาสได้กินน้ำกะทิข้างขาวมามากอยู่เนาะ
เออ
อยากมันขาดมันลงไปขวางแล้วบัดนี้
มันขาดมาตะลักคุณว่าเพีย
เออขาดมาแตะลักพุ่น
เชือกบ่ขาดก็ได้อยู่เนี่ย
นี่ละก็ว่าอยากเอายางมัดสนมัน โอ้ยถือลำตัวเพิ่นรุดซ้ำพี่น้องเอ้ย เบ็ดกองออกยอกอยู่
ปลาค้าวแล้วมันดึงพืชพืชบางแห้งนึง
เพราะว่า ได้เล่าจากสามโลครับกะประมาณแต่ว่าจักสิซ้ำใดล่ะอยู่ในน้ำ
พวกน่ะเพียกมันขาดครับ
เบ็ดกองออกยอกเลยบ่งหนุนเบิ่งนะเข้านี่
มันขาดแล้วมันเลยไปของเปื่อย
กิ่วเลย
มุดลงไปมันดึงแห้งเลยปล่อย
สายขาดครับ
มุดเบิ่งแบบนี้เลย
มันสู่คน
หลุดปากคือเนาะ
มันหลุดปากเบ็ดบ่ขาด
อืม
มันกินบ่เลิกโอ้ยหนาว
เบ็ดยังยังอยู่
โอ้เบ็ดฟุยเบิด
เบ็ดฟุยเบ็ดนะ
โอ้ฉมวก
หลังนี่แหละ
ฉมวกไปแท่งหาก็อี ใกล้เคียงอยู่
แข้งหาก็จะมัน หลุดนี่แหละ
โอ้ยบ่หมานพี่น้องบานหมานอยู่แต่บ่หมานถือ ได้ปลาถืออยู่แต่บ่ถือ
ฮะเอาขึ้นมาพี่
โอ้ปลดขึ้นบ่
ยังมา ใส่เงียไหม
ปลดขึ้นไว้บ่อันเงามัน อยู่ไว้จังซี่ได้บ่
ไว้อ่าก็ได้พาดไปนี่
โอ้มันต้องไปเปลี่ยนเพียกไหม ต้องมารุ่น
แต่ว่าเส้นพุ่นใหญ่อยู่ดอกกันเส้นนั้น
เส้นพุ่นเฮาบ่ไปเบิ่งซ้ำบ่
เส้นข้างล่างบ่
เออ
เอาลองน้ำไปเบิ่งแล้วบางอย่าง
บ่ถือมันบ่
บ่ถือ
โอ้เสียดายครับดึงยดยดยดขึ้นไปเอาอุปกรณ์อย่างดี โอ้ย บ่ได้กินซ้ำบ่ได้กินต้มสมหัวปลาค้าวบ่แม่นตัวนี้แหม
ดีนว่ามันดึงจนว่าจนว่าเบ็ดอยากมันกิ่วมือ
ว่าสิ ว่าเดี๋ยวขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งตัวใหญ่ๆบ่ได้ครับผม
โอ้เสียดายเสียดายครับคันเพียกว่าขาดสิได้อยู่
<laughs>
วันนี้มันเลยลงไปของไม่เอายังไปรุ่นบ้วงครับบาดนี้ นี่ครับ ช่วงผมไปขึ้นอุปกรณ์พันหำไปเบิ่งเบ็ดคันครับหักเลยครับ
หักครับอันนี้เบ็ดกะ
นี่ใส่อยู่ใกล้กันนี่แหละครับ ลืมเอาให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ปลาผาดเลยครับมันนี่หักคอรอเลยเบ็ด นี่พากันว่าสิกู้ใส่ไว้นี่เด้ครับ เจ็ดแปดหลัง สิกู้แล้วเพิ่นว่าเบ็ดหักเพิ่นว่าห้อยมันสวบ โอ้แถวนี่ปลาตัวใหญ่อยู่ครับ แล้วเบ็ด ตาดีๆก็นี่แล้วบาดนี้ โอ้เสียดายเนาะตัวมันหลุดกะไปไปรุ่นบ้วงกันพี่น้องเสียดายทั้งเบ็ดหักทั้งกัน
<laughs>
ปลาหลุดไปตัวนี้เห็นดึงยุดยุดอยู่เอาบ่ได้ครับมันของไม่
เรื่องปลาหลุด
ครับ ต่ำอยู่ครับโอ้เสียดายปลาบ้านเศร้าอยู่ครับ จักว่ามันถึกยุดยุดอยู่เอาบ่ได้ โอ้ยบ่ได้ขึ้นน้ำหนูปานใดแล้วบาด โอ้เสียดายเสียดาย ครับพานหำเพิ่นดักไว้ไหมครับ โอ้ เสียดายบ่ได้เศร้าอยู่ พอไปดึงเบิ่งเพียก็ดังดึงยวดยวดอยู่เพิ่นว่าเล่าจักสามโลดอกมันดึงแห้งเพิ่นว่า อยู่บ่ล่ะหนูแถวนี้ก็ บ่วงยังคือเก่าอยู่หลังนี่ พอซูนเพิ่นว่า โอ้พากันใจเต้นตุบๆต่อมๆอยู่เสียดายปลา
<laughs> รุ่นปลา
<laughs> รุ่นปลา พลาดซ้ำ มันดึงพ่ออยู่นี่แล้วดึงมือยวดยวดอยู่นี่แล้วมันเอาบ่ได้ <laughs> ยังไง อีกสองหลังเพิ่นว่า โอ้เดี๋ยวหนูตัวเดียวนี่บ่เฮามื้อนี้ บ่ถือเพิ่นว่าครับไปคือสิหมานตัวเดียวล่ะครับเบิ่งทรง นี่แหละครับเนี่ยได้มื้อนี้ได้หนูตัวหนึงครับผม
แต่ว่าถือกอยู่สองสองตัวอยู่แต่ว่าบ่ได้ตัวหนึ่ง
บ่บ่บ่แม่นห้อยหนูค่ะ
ครับ
โอ้
ตัวใหญ่เด้อล่ะอันนี้ก็ได้
เสียดายปลาใหญ่หลุดล่ะครับผมเอาบ่ได้
อืมตัวบักใหญ่เลยเบิ่งแต่ว่าบ่เห็นดอกว่า <laughs> แต่ว่ามันพาสายเบ็ดดึงมันดึงแห้งเลยดอก
ครับ
ตัวใหญ่อยู่ผู้เพิ่นนั่น ลงเอาซอยก็ได้เพิ่นว่า
พอเพิ่นลงไปดึงเพิ่นว่าดึงสู่บักแห้งนึงคิดว่าสามโลขึ้นเพิ่นว่าเบ็ดคันก็หักหลังนึงครับโอ้มีแต่ปลาบ่หมานปานใดครับมื้อนี้หมานแตะหนู ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องสุหม่องสุบอนนี่เด้อครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจมนตรีน้อยร้อยโลกับพันเฮาเด้อครับผม ออกไปหาอยู่หากินคือเก่าเหรอครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าจังเบิ่งไม้ปลาใหญ่สิได้อยู่ดอกครับ <laughs>